สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดพิชิตโค้ด Code. อยู่กับพี่น็อตและห้องคดด i n g Mission ครับผมรายการสนุกๆที่จะให้น้องๆเนี่ยมาถอดรหัสทางความคิดพิชิตปัญหาสุดท้าทายนั่นเองครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจ้ามด X และเจ้ามด Y ไม่รู้ว่าได้เจอกันหรือเปล่าแต่น้องๆเข้ามาร่วมสนุกในแฟนเพจของพวกเราเยอะแยะเต็ไมไปหมดเลยยังไงขอบคุณมากๆนะครับแต่ตอนนี้เราไปดูเฉลยเกมพิชิตโค้ด Code. เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพร้อมๆกันดีกว่าครับ เกมพี่ชิดโค้ดสัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ว่ามีมดงานแสนฉลาด2ตัวคือเจ้ามด x กับเจ้ามด y ออกไปหาสเสบียงให้กับราชินีมดเจ้ามด x ไปทางซ้ายเจ้ามด y ไปทางขวาเดินหาอาหารไปเรื่อยๆแต่กลับมาเจอสับป,ปะรดยักษ์ลูกเดียวกันซะงั้นแต่เนื่องจากสับป,ปะรดลูกใหญ่มาก อีกทั้งเจ้ามด x ขึ้นมาทางด้านซ้ายส่วนเจ้ามด y ขึ้นมาทางด้านขวาพวกมันทั้งสองตัวจึงไม่รู้เลยว่าเพื่อนมดก็อยู่บนสับป,ปะรดลูกเดียวกันซึ่งมดน้อยทั้งสองตัดสินใจเดินไปตามสิ่งที่ปรากฏบนช่องตาโดยตัวเลขเป็นจำนวนช่องตาและลูกศรคือทิศท,ทางน้องๆทางบ้านมาช่วยคิดแบบโคดดิ้งหน่อยว่าเจ้ามด x กับเจ้ามด y จะได้เจอกันไหมและถ้าเจอพวกมันจะเจอกันที่ช่องไหน เอาละเรามาเริ่มกันที่มุมมองของเจ้ามด X ที่มาจากทางซ้ายก่อน ก็มาดูมุมมองของเจ้ามดไหว น้องๆก็จะเห็นว่ามันจะเดินทางตัวเลขและทิศทางจนกระทั่งมาเจอกันที่จุดนี้สรุปคือมันเจอกันนะครับหลักในการแก้ปัญหาโจทย์นี้ก็ไม่ยากเลยครับแค่เราแตกย่อยปัญหาออกมามองทีละมุมมองมุมของเจ้ามด x ก่อนแล้วค่อยมองมุมของเจ้ามด y แล้วค่อยหาจุดที่มันเจอกันนะครับหลักสำคัญอีกหนึ่งอย่างน้องๆต้องมีสมาธิ ใจเย็นๆค่อยๆก้าวตามตัวเลขให้ครบในทิศทางที่ถูกต้องหรือเรียกว่าทำตามอักลกอริทึมไปทีละขั้นตอนแค่นี้ก็จะได้คำตอบของปัญหานี้แล้วล่ะครับสุดท้ายเจ้ามด X และเจ้ามด Y ได้เจอกันแล้วจะได้วางแผนนำเจ้าสเสบียงยักษ์ชิ้นนี้กลับรังสักทีสงสัยต้องแตกย่อยสับปรดออกจนละเอียดเลยถึงจะเอากลับรังได้นะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ เด้เก e, ่งมากๆเลยนะครับตาสับปะรดเยอะขนาดนี้เจ้ามด X และเจ้ามด Y ยังเจอกันอีกนะครับก็ใครที่ตอบถูกยังไงพี่น็อตยินดีด้วยแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้เกมพี่ชิตโคตรประจำสัปดาห์นี้รออยู่แล้วไปเกมพี่ชิตโค้รประจำสัปดาห์เมื่อสายลับแฟรี่ได้รับภารกิจมาให้กอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ชิงดอกไม้สีรุ่งคืนกลับมาโดยห้ามไม่ให้เจ้า โตรสตูตัวชกาดเห็นสายลับแฟรี่จึงต้องปฏิบัติภารกิจโดยใช้เรือดำน้ำเพื่อลอกเข้าเกาะที่พกโตรอยู่แต่ระหว่างทางกลับเจอพูดน้ำโจมตีทำให้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่โดยสารมาเกิดเสียหายระบบการควบคุมขัดข้องแต่ภารกิจยังต้องเดินหน้าต่อไปตอนนี้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่ใช้สามารถบังคับได้แค่ข้างหน้าและไปทางสายเท่านั้น และอุปสรรคที่สำคัญคือการฝ่าเข้าไปชิงดอกไม้สีรุ้งนั้นจะต้องผ่านกับดักระเบิดที่เหล่าโทรวางไว้มากมายรอบเกาะแต่เพราะเกราะล่องหนของเรือดำน้ำที่เสียหายจากการถูกพูดน้ำโจมตีเรือดำน้ำจึงเหลือพลังที่จะล่องหนผ่านกับดักระเบิดไปได้อีกไม่เกินห้าลูกเท่านั้นสายลับแฟรี่จึงจะเป็นต้องของความช่วยเหลือจากเหล่าพันธมิตรเพื่อช่วยบอกเส้นทางไปชิงดอกไม้สีรุ้ง น้องๆทางบ้านช่วยบอกหน่อยเส้นทางไหนนะที่จะช่วยสายลับแฟรี่กอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ได้กันนะหากน้องๆคนไหนทราบคำตอบแล้วเข้าไปร่วมสนุกกันใน f c e e o o o k แฟนเ page คิดพี่ชิตโค้ดกันได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับน้องๆมีเวลา1สัปดาห์ครับในการตอบคำถามของเราเข้าไปเจอกันได้ใน Facebook Fanpage ใครที่ตอบคาถามถูกพี่น็อตมีรางวัลให้ทั้งหมด3รางวัลด้วยกันนะครับส่วนตอนนี้ในรายการของเราใครที่ไม่ค่อยมีเวลาดูรายการเลยครับเพราะว่ารายการของเรานี่นาฬิกาเวลามีเพียบเลยติดตามกันให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องคดิ้งมิชชั่นและโจทย์มิชชั่นประจำวันนี้รอพร้อมทีแล้วครับวันนี้ในห้องคดิ้งมิชชั่นของเราคือนาฬิกาแลนด์ดินแดนแห่งนาฬิกาเวลาและความคิด ที่เมื่อน้องๆหลงเข้าไปแล้วจะต้องไขปริศนาเพื่อจะใช้เป็นรหัสออกไปจากนาฬิกาแลนนี้นาฬิกาบางเดือนจะมีตัวอักษรปริศนาให้น้องๆค้นหาและรวบรวมมาเพื่อถอดเป็นรหัสลับซึ่งมีความหมายซ่อนอยู่ใบให้ว่าเป็นคำภาษาอังกฤษที่มีอักษรเพียง8ตัวเท่านั้นรีบๆ่อยนะครับเพราะว่าน้องๆจะต้องหารหัสลับเพื่อเป็นกุญแจออกจากที่นี่ให้เจอภายใน10นาทีเท่านั้นนะครับ เริ่มกันเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น็อตได้โคโดเดอร์ทั้ง3คนมายืนอยู่ข้างๆน็อตแล้วน้องๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะแนะนําตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อแพรวาค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อชมค่ะสวัสดีครับผมชื่อตูนครับอือฮึพวกเรามาจากโรงเรียนอะไรกันครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภาัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับโอ้โห เป็นโรงเรียนที่ชื่อยาวซึ่งพี่น็อตเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องมีความสามัคคีและมีคุณภาพเต็มเปี่ยมเหมือนชื่อโรงเรียนอย่างแน่นอนจริงไหมครับจริงค่ะเยี่ยมมากๆปกติใส่นาฬิการหรือเปล่าครับใส่ไหมสาวๆใส่ไหมอ๋อผู้ชายใส่น้องตูนใส่ใช่ไหมครับผมใช่ครับแต่ สามารถดูนาฬิกาดูเข็มว่าตอนนี้เดินไปเลขไหนอะไรบอกได้ตามปกติถูกต้องไหมค่ะที่สาเหตุที่พี่น็อตถามก็เพราะว่าวันนี้โจทย์มิชชั่นของเราครับเกี่ยวข้องกับนาฬิกานั่นเองคิดว่าพวกเราจะทำได้ไหมครับทำได้ค่ะมั่นใจขนาดนี้คิดว่าทำได้ไม่ได้ครับทำได้ค่ะ เสียงดังฟังชัดเยี่ยมมากๆเลยนี่คือเด็กรุ่นใหม่ครับไม่กลัวอะไรอยู่แล้วแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ทันสมัยและเป็นระบบพวกเราครับตอนนี้ได้เวลาจีบจีบคไปไปเลยมีอักษรตั้งหลายตัวเลือกตัวไหนก่อนดีอะเราเราว่าตัวไอก่อนไหมเออไอก่อนก็ได้ลองดู๋ย ไปเขียนตรงนู้นดีกว่าก็ได้จำได้นี่ตัวแรกไออาจจะมีคำใบอะไรก็ได้กำลังนึกอยู่ว่ามีคำอะไรบ้างที่มีความหมายมตัวเอ็นอเอ็ก่อนน้วนะลองเขียนตัว,ตวอักษรทั้งหมดในนี้ก่อนแล้วค่อยเอามาเรียงดี้ไหม,อมโอเค ลองดู N L L P แล้วก็อะไรอีก K K แล้วก็ N A M M E E V G G T T V ไปยัง V ยังไม่ยังไม่ได้เขียน V มันครบแล้วแหละน่าจะครบแล้ว อาอาไปยังอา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 ยงครบแล้วครบแล้วลองดูลองหาคำตอบดูต้องมีทำอะไรที่มันแปลได้ต้องเริ่มตัวเองก่อนนะลองดูเป็นตัวเองแชก่อนวัยรุ่นทำอะไรกันอยู่ครับเดี๋ยวเราหยุดเวลาให้ไม่ต้องห่วงทำอะไรกันอยู่เนี่ย กำ <จะ S 2> ลังเรียงตัวอักษรอยู่เหรอพี่น็อตว่าลองสังเกตแบบนี้ดีไหมครับว่านาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ยจริงๆรแล้วเขาบอกความหมายอะไรอยู่ลองค่อยค,อยคอยดูแล้วก็ค่อยค,อยคอยเอาตัวอักษรที่นาฬิกาเขาบอกความหมายมาเขียนดีไหมเพรออ <ๆ S 1> าะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่น็อตเดาว่าถ้าเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้ไม่เป็นคําแล้วมันจะใช้เวลาเกินกําหนดดีไหมค่อยค่อยคิดค่อยๆดูที่นาฬิกานะครับว่าเขากําลังบอกอะไรอยู่ ดีนะโอเคเวลาเดินต่อครับไปเราเราไปดูนาฬิกาเข็มที่มันน้อยสุดก่อนะเออถ้าอันนี้ก็จะเป็น6โมงอันนี้6โมงใช่ไหมเอ็นเป็นสิเอ็นอีกตัวหนึ่งเป็น10โมงนะแล้วก็ส่วน G เป็น12บสองเทียงตรง G G G แล้วก็ G ตัวหนึ่งเป็นอันนี้เป็นอันเนี้ยตีห้า ตีห้าหรือว่าจะเป็นห้าโมงเราเขียนสองอันไปก่อนนะมอืเราเขียนตีห้าครึ่งครึงห้าโมงครึ่งตีห้าครึ่งตัวที่เยีเอาถ้าเป็นห้าโมงก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วกันตัวที่บ่ายโมงครึ่งใช่ไหมบ่ายโมงบ่ายโมงหรือตีหนึ่งเรื่อยตัวที่หมดอ่าสิบเอ็ดโมงประมาณเจ็ดกับเป๊ะใช่ ส่วนตัวไอไออีกตัวหนึ่งเก้าโมงเก้าโมงไอเก้าโมงเก้าโมงมีตัวไอสองตัวนะใช่มันต้องเขียนไอสองตัวไอสองอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่โมงสี่โมงใช่อีกตัวหนึ่งสี่โมงแล้วก็ตัวเอ็มส่วนตัวเอ็มน่าจะประมาณสิบโมงสิบโมงสามสิบห้าสามสิบหกของมันน่าจะ สองโมงใบสองสี่ห้าสองสี่หต่อไปเรามาส่งไส่งตัวเฮดเฮดตัวเฮดตัวเฮดยางตัวเฮดเป็นสามโมงใบสามใบสามเคเจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงต่อไปแอลแอลแเป็น เราก็เกาเกาจุดจุดปนาทีีสแล้วก็ตัวพีตัวสุดท้ายแล้วพีเป็น1 0บโมงสิบโมงสามสิบสยังไม่ได้เขียนแซดแซดแเป็นก็สิบเก้าโเก้าโโอเคครบแล้ว มาต้องมาลองคิดกันดูหาความหมายบี้เริ่มเรียงลําดับเหมือนแบบตั้งแต่9ก้าโมงเก้าโมงสิบโมงอะไรแบบนี้ดีไหมเอาถึงเวลาสุดท้ายอ่ะหาตัวที่น้อยที่สุดก่อนนะอันนี้8ปดโมงแโมงเรียงเขียนตัวบีอุ้ยอคมีสองอันนะอะไรไอแล้วก็อีอาลับไปก็แล้วก็อี สิบโมงเอาสิบโมงอันนี้ก่อน E ไม่จริง N มันมีหกโมงนี่ตัว L N ผสมเห็ดข้างหลัง N ข้างหน้าแล้วก็เป็นสิบโมงก่อนอันนี้มันต้องเก้าโมงถ้าเรา้ต่อเป็นยังไงบ้างครับอะหยุดเวลาให้นิดนึงจะได้เบรกนิดนึงเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โหได้ข้อมูลมาเต็มไปหมดเลยพี่น็อต บแล้วกันใบไม,ไม่ได้ม่ได้ใบหรอกแนะนําแบบนี้ดีกว่าฮะเนี่ยข้อมูลที่เราเขียนมาทั้งหมดใช่ไหมครับผมรบเราลองมาไล่เรียงเป็นแบบเป็นแถวไม่ว่าทีละตัวไปเลยว่าเขียนเขียนว่าอันนี้9ก้าโมงอันนี้10บโมงอันนี้11บเอโมงลองไล่เรียงดีๆเราจะได้มีข้อมูลที่เป็นระบบหลังจากนั้นอย่าลืมนะว่าวันนี้เนี่ยเราให้หาตัวอักษรทั้งหมด8ตัวถูกต้อง <8 S 1> ไหมครับผมเพราะฉะนั้นลองดูให้ดีๆว่านาฬิกาเขาบอกอะไร มีอะไรคล้ายๆกันบ้างทั้งหมด8ตัวแล้วเวลาเนี่ยมีแค่ 1- 12เท่านั้นไม่มีบ่ายโมงบ่ายสองอะไรไม่มีมีแค่1-12เท่านั้นเอาแบบนี้เลยง่ายๆนะค่อยๆคิดค่อยๆดูนะว่านาฬิกาบอกอะไรเราบ้างเหมือนกัน8ตัวโอเคเนาะค่ะเวลาเดินต่ออประดาณนี้ก่อนกระดาณนี้หลืออะไรอย่าเรียงก่อนเขียนเรียงเวลา อันนี้เขียน V V ไมันต้องเอา6โมงก่อนเออใช่6โมงเกียน8โมงใช่เขียนเท่ากับเวลาเท่ากับเวลา6 0งแล้วก็เป็นอันนี้ V V 8โมงเขาเขียนให้ไหมยโอเคให้ชั้นเขอย แล้วก็เป็นตัวอแล้วก็แอลอ9ก้แล้วก็ตัวอีอแล้วก็แล้วก็อาอาะตัวหกสิบโมงตัวค เคเคแล้วก็ขีดขีดเข้าไปแล้วก็เคจุดจุดสูสุดก็ได้แล้วไม่ต้องลบแล้วก็กมมอก็ต้องเป็นสิบโมเอาสิบโมตัวเอ็นสิบโมงสิโมงแล้วก็อาร์เอออกทีห่อนที ไม่กี่ตัวนั่นแหละไม่อันนี้มันสามสิบนะแต่อันนี้มันเป็นสามเจอันนี้มันเป็นสามสิบเลยแค่สองตัวแล้วว่าพีกับแล้วว่าพีกับพามากกว่าอก็ลองพีกับอาก่อนเออลองพีกับปาก่อนเฮ้ย่อกี้พี่น็อตเขาบอกว่าต้องจังต้องเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นหนึ่งถึงสิบสองนี่นะแล้วตัวเลขตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ด้วยแล้วว่าลบดีกว่าไหมงั้นเดี๋ยวลรลบเลยลบเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้เปลี่ยนถ้าเป็นสิบเจ็ดต้องเป็นห้าเปลี่ยนเป็นห้าโอเคอันนี้สิบหกเปลี่ยนเป็นสี่หกก็เปลี่ยนเป็นสี่สี่โอเคจุดสี่ศูนยูนลองหาตัวเลขที่สองกันก่อนเอาตัวนาทีก่อน อันนี้ถ้าเป็น P 40นาทีใช่ไหม R สินาทีหนึ่งศูนยอันนี้มันเป็นห้าแต่อันนี้มันมีเรียกว่าอันเนี้ยต้องเป็น6กสิบถ้าเป็นศูนะเนี้ยก็ต้องเป็นหกสิบนาทีอันนี้มันมีศูนย์หด้วยนะนก็หกสิบนาทีนี่ก็ศูนย์ห้านี้านาีน้นาทีนก็ห้านาทีศูนนหนึ่งสสามสี่สองสามห้า 4ี่หกตัวอือหตัวสา7่มตัวหกหนึ่งสองสมี่ห้าหกเจมีเ้าตัวไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มีหอันนี้มีห้าใช่ก็ตัดไปก็เหลือ8 แปดตัวมีศูนย์ก็มีแปดตัวพอดีเลยลองลองเอามาเลี้ยงใช่ใช่ลองเอามาเลี้ยงเอา T T N N I I แล้วก็ I อตัวหนึ่งอก็เอาตัวเดียวก่อนแล้วก็ G แล้วก็ G แล้วก็ Z Z แล้วก็ H แล้วก็ H แล้วก็ K K แล้วก็ K อันนี้ i อเขียนคูณสองเนีอยงั้นเขียนเสียง2ตัวแล้วกันไอ๋อเรานึกออกแล้วไอนี่มันเป็นศูนศูนย์น่ะมันมีตั้ง8ตัวมันอาจจะเป็นคำพวกนี้ก็ได้นะอืมงั้นเราว่าเราไปหยิบนาฬิกาที่มีตัวเลขศูนยมากัน<อ>เลยดีกว่าแต่น,นี่อเอาไปเรียงโอเคแล้วก็แล้วว่าเอามาเรียงตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เรียงข้างหน้า อย่างคนนี่นี่เี้ยตัวนี้นนนป่ะอคอีกตัวสุดท้ายโอเคครบโอเคเอ,อืมเราลองจากเข็มสั้นไปเข็มยาวดีไหนะมโอเคโอเค นี่เป็น10โมงอันนี้น้อยสุดชาญชเดีกยวลองดูเป็นหกโมะนี่นี่นี่อันนี้หโมงนี่นึ่งโมงอันนี้หโมงอันนี้หนึ่งโมงสามสี่ห้ อันนี้เปอันนี้เก้าโมงอะอืมอืมอันนี้เก้าโมงอันนี้เจ็ดโมงอันนี้เจ็ดโมงโอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าอันนี้เป็นสลับโอเคโอเคลองเขียนไปเรื่อยๆเออทดทีเฮสไอเอ็นเอ็นเเอ็นี อเอาละตอนนี้ได้มาแล้วทั้ง8ตัวอักษรนะครับผมแหมเกือบไม่ทันเวลาเป็นไงเป็นไงมั่นใจไหมครับว่า8ตัวนี้เป็นคําตอบที่ถูกต้องแน่นอนมันม่นใจค่ะ,คะอ่านว่าอะไรครับ thinking ค่ thinking เหรอ <S 2> <S 2> โอเคครับ thinking คำนี้สิ่งที่เราเลือกออกมาเนี่ย เอาจริงๆพี่น็อตถามหน่อยว่าดูจากตรงไหนครับว่าเอ๊ะเราเลือกออกมาเป็นคำคำนี้ได้ยังไงเลือกมาแต่ละตัวอักษรนาฬิกาบอกอะไรกับเราบ้างครับขอแนวคิดหน่อยฮะตอนแรกหนูจดเวลาแล้วก็จดตัวอักษรมาทั้งหมดเลยค่ะ แต่มันก็เกิน8ตัวตามที่โจทย์บอกครับใช่แล้วหนูก็มาสังเกตเห็นว่าเลขศูนย์มันมีเยอะมากเลยค่ะแล้วมันมี8ดตัวพอดีเลยค่ะก็เลยเอามาเลี้ยงดูค่ะโอ้โหก็เลยออกมาเป็น8อันนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะเยี่ยมมากๆเลยนั่นคือสิ่งที่อยากจะให้สังเกตพี่น็อตบอกมาตลอดเลยเห็นไหมเพราะสังเกต<ไ>ลองดูเพราะเรามีแค่8ตัวอักษรเท่านั้นเอาละทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่น้องๆเลือกมา เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าเออมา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 ,มา,มาดูเฉลยพร้อ,รอมๆกันนะครับหนึ่งสองซาำยังนะหนึ่งสอง้มมาละนะหนึ่งสองซ้มติ๊กกิ้งถูกต้องเยีเออ่ยมมากๆเลยนี่คือติ๊ n กิ n งนะครับแปลว่าความคิดนั่นเองนะครับอย่างที่บอกกันไปน้องๆก็ มองหาว่าหลักการว่าเอ๊ะมีอะไรที่คล้ายกันซ้ํากันจนได้ออกมาเป็นนาฬิกาแบบนี้นั่นเองนะครับผมพวกเราครับกลมือให้กับตัวเองอีกหนึ่งรอบปัญหานี้ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับทําใบนาฬิกาที่ละลานตาทําเอามือไปเลยแต่น้องๆก็สามารถไขปริศนาของเราได้โดยการจดตัวอักษรและเวลาของนาฬิกาทุกเรือน แล้วสังเกตเห็นรูปแบบของเวลาที่นาฬิกาเป็นเลข00ซึ่งเป็นเวลาที่เข็มยาวชี้ที่เลข12เหมือนกันจำนวน8ตัวตามคำใบ้ที่ให้ไว้พอดีและเมื่อเอาตัวอักษรของนาฬิกามาเรียงกันตามลำดับเวลาจากน้อยไปมากก็ได้ออกมาเป็นคำว่า thinking ซึ่งเป็นคำใบป้ปริศนาของเราเล่นเอารุ้นแอบแย่แต่น้องๆรวมพลังความคิดแล้วทำจนสำเร็จได้เยี่ยมมากๆเลยครับ และนี่คือโคดเดอร์ตัวจริงทั้ง3คนนั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆสามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจําวันได้เหมือนกันเขาเรียกว่าการมองหารูปแบบแบบอนุกรมนั่นเองนั่นก็คือเวลาที่เคยเห็นข้างขึ้นข้างแรมไหมรู้จักข้างขึ้นข้างแรมไหมครับจ้ะค่ะใช่ไหมจริงๆเขาก็นับวันเวลาเนี่ยมาจากการที่ดูที่พระจันทร์นั่นแหละแต่ก่อนพระจันทร์เป็นเสี้ยวเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจนเต็มดวง พอทําแบบนี้ซ้ําๆกันไปซ้ําๆกันมาก็สามารถเอามานับเป็นวันและเวลาได้ขั้นขึ้นข้างแรมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบการคํานวณดอกเบี้ยแบบในธนาคารหรือการสร้างพีระมิดก็สร้างจากฐานใหญ่ ไปยอดเล็กลงนั่นเองนะครับผมก็เก็บเอาไปใช้ละกันและนี่คือความสําคัญของการแก้ไขปัญหาแบบโคดดิ้งและการคิดเชิงคํานวณนั่นเองครับซึ่งน้องๆทางบ้านนะครับก็สามารถเอาไปใช้กันได้เพราะว่าพวกเราทุกๆคนเนี่ยมีอาวุธอยู่แล้วนั่นก็คือความคิดของเรานั่นเองแต่ต้องหมั่นฝึกฝนหมั่นวางแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบไม่ว่าปัญหาไหนมาน้องๆก็สามารถพิชิตได้ยอย่างแน่นอนครับซึ่งตอนนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ พิชชิตโจทไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะฮัลโหลฮัโลฮัโลเรามาทวนโจทย์เกมพิชิตโค้ดประจำสัปดาห์นี้กันครับเมื่อสายลับแฟรี่ได้รับภารกิจมาให้กอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ชิงดอกไม้สีรุ่งคืนกลับมาโดยห้ามไม่ให้เจ้าโทรศสตูตัวฉกาดเห็น สายลับแฟรี่จึงต้องปฏิบัติภารกิจโดยใช้เรือดำน้ำเพื่อลอบเข้าเกาะที่พวกโทรอยู่แต่ระหว่างทางกลับเจอพูดน้ำโจมตีทำให้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่โดยสารมาเกิดเสียหายระบบการควบคุมขัดข้องแต่ภารกิจยังต้องเดินหน้าต่อไปตอนนี้เรือดำน้ำที่สายลับแฟรี่ใช้สามารถบังคับได้แค่ข้างหน้าและไปทางสายเท่านั้นและอุปสรรคที่สำคัญคือ การฝ่าเข้าไปชิงดอกไม้สีรุ้งนั้นจะต้องผ่านกับดักระเบิดที่เหล่าโทรวางไว้มากมายรอบเกาะแต่เพราะเกราะล่องหนของเรือดำน้ำที่เสียหายจากการถูกพูดน้ำโจมตีเรือดำน้ำจึงเหลือพลังที่จะล่องหน,นผ่านกับดักระเบิดไปได้อีกไม่เกินหาลูกเท่านั้นสายลับแฟรี่จึงจะเป็นต้องของความช่วยเหลือจากเหล่าพันธมิตรเพื่อช่วยบอกเส้นทางไปชิงดอกไม้สีรุ้ง น้องๆทางบ้านช่วยบอกหน่อยเส้นทางไหนนะที่จะช่วยสายลับแฟรี่กอบกู้ดินแดนมหัศจรรย์ได้กันนะหากน้องๆคนไหนทราบคำตอบแล้วเข้าไปร่วมสนุกกันใน f c e e o o o k แฟนเพจคิดพิชิตโค้ดกันได้เลยนะครับตอนแรกที่หนูเข้ามาเจอโจหนูรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็กังวลด้วยค่ะ โจทย์ยากมากเลยฮะมันช้านิดน,นึงนะคะมันไม่ตรงเลยค่ะประกอบได้ค่ะแต่มันต้องครบ8ต,ตัวด้วยสุดท้ายก็สำเร็จครับออกมาเป็นริงกิ้งค่ะแล้วก็ชนะด้วยค่ะแล้วก็ถูกก็ดีใจมากเลยค่ะสามคำที่ผมอยากจะให้กับทีมนี้คือมาอีกนะเก่งมากๆค่ะสุดยอดค่ะ